สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้คูเปอร์มาก่อนเลยนะคะ มาอ้อนนิดนึงนะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสบายเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆดูแลสุขภาพค่ะทุกคน ดูสิใส่เสื้อหนา หนาวมากนะทุกคน อืม โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของประกันสังคมนะคะ ในปีหน้าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะทุกคนเขาบอกว่ามี สาม การเปลี่ยนแปลงนะคะของประกันสังคมที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคน เขาบอกว่าโครงการที่มีมานานนะคะตราบเท่าที่ประกันสังคม คงไม่แตกต่างมากนักในแต่ละปีนะคะ แต่คุณอาจจะแปลกใจที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในโปรแกรมนะคะของทุกๆปีเนาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เหมือนกันนะคะ ประกันสังคมกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะคะบางประการแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นผลดีที่ต้องระวังเช่นกันนะคะนี่ก็คือสิ่งที่คาดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอันที่หนึ่งนี่คืออะไรนะคะ อันที่หนึ่งนะคะผลประโยชน์จะได้รับ เพิ่มขึ้นนะคะ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แน่นอนอย่างที่เราทราบๆกันนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะผู้อาวุโสในระบบประกันสังคมนะคะเห็นว่าสวัสดิการของตนเองนะคะเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อเนาะที่เพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาเนาะอัตราเงินเฟ้อนะคะได้ลดลงอย่างน่ายินดี ก็ส่งผลให้ผู้ประกันสังคมนะคะผู้รับประกันสังคมใน ได้รับการปรับค่าครองชีพนะคะโคล่าน้อยลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะนั่นไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายนะคะ ประการแรกการขึ้นเงิน สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างเอื้อเฟื้อสำหรับโคล่านะคะทุกคนประกันสังคมล่าสุด ไม่นับสองครั้งก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้ยังมี สัญญาณนะคะว่าในที่สุดผู้สูงอายุนะคะแล้วก็คนงานอาจจะได้รับการบรรเทาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ ผู้อาวุโสนะคะที่มีการ <coughs> ได้รับเงินประกันสังคมนะคะจะต้องเผชิญในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เกี่ยวข้องกับโคล่าของพวกเขาก็คือค่าใช้จ่าย Medicare Part B นะคะที่เพิ่มขึ้นในปีใหม่ เบี้ยประกันภัย Part B รายเดือนมาตรฐานเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะคะ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ผู้สูงอายุนะคะที่ลงทะเบียนใน Social Security นะคะแล้วก็ Medicare ในเวลาเดียวกันจะมีการหักเบี้ยประกัน Part B จากผลประโยชน์รายเดือนโดยอัตโนมัตินะคะดังนั้นการเพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์จะช่วยลดโคล่าของผู้อาวุโสบางส่วนได้นะคะ ปีที่แล้วนะคะประกันสังคมไม่เพียงแต่ได้รับโคลาที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษนะคะเท่าเท่านั้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายของ Medicare Part B ก็ไม่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะแต่มันลงไปตามที่ทุกคนรู้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะผู้รับประกันสังคมจะไม่ได้รับผลประโยชน์มากนักจากโคลาของพวกเขาแต่ก็ยังเป็นการขึ้นเงินเดือนที่สมเหตุสมผลนะคะ อันที่สองนะคะขีดจำกัดการทดสอบรายได้กำลังเพิ่มขึ้นนะคะ ผู้สูงอายุนะคะที่มีรายได้จากการทำงาน ต่อไป จะได้รับอนุญาตให้เก็บเงินประกันสังคม ไป พร้อมๆกันนะคะเมื่อคุณเข้าสู่วัยเกษียณเต็มจำนวนนะคะก็หมายถึง full retirement age นะคะคุณสามารถสร้างรายได้จำนวนเท่าไหร่ก็ได้โดยไม่ต้องกังวลว่ารายได้ของคุณจะส่งผลต่อผลประโยชน์ของคุณอย่างไรก็ตามนะคะหากคุณตัดสินใจที่จะ ทำงานและรับ <laughs> รับผลประโยชน์พร้อมกัน ก่อน full retirement age นะคะคุณต้องคำนึงถึงขีดจำกัดการทดสอบรายได้ด้วยนะคะทุกคนขีดจำกัดนั้นนะคะจะเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ และนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสมากขึ้นในการสร้างรายได้โดยไม่ต้องหักสิทธิประโยชน์ใดๆนะคะ ก็ในปีนี้นะคะขีดจำกัดการทดสอบรายได้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่บรรลุ full retirement age นะคะในปีหน้านี่จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าหมื่น เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่ <coughs> เกษียณอายุใน วัย full retirement age นะคะทุกคน อันนี้ก็วันเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ อันที่สามนะคะ ขีดจำกัดค่าจ้างสำหรับ ภาษีประกันสังคมกำลังเพิ่มขึ้นนะคะประกันสังคมนะคะรายอาศัยรายได้จากภาษีเงินเดือนเพื่อให้ลอยตัวได้นะคะแล้วก็คนงานไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีประกันสังคมจากรายได้ทั้งหมดของพวกเขานะคะแต่มีการกำหนดค่าจ้างสูงสุดที่กำลัง ที่กำหนดนะคะจำนวนเงินรายได้ที่ต้องเสียภาษีเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะคะในปีนี้เพดานค่าจ้างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะอย่างไรก็ตามปีหน้านะคะราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น เออหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จาก หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐก็เพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ อ่าทั้งหมดนะคะบอกว่าใครก็ตามที่มีรายได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะขึ้นไปจะต้องจ่ายภาษีประกันสังคมนะคะสำหรับรายได้เพิ่มขึ้น แปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐและนั่นไม่ได้ อ่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะคะ อย่างไรก็ตามหากเราต้องการ พูดไปในทางบวกนะคะยิ่งมีเงินเข้าประกันสังคมเท่าไหร่นะทุกคนโครงการนี้ก็จะยิ่งดำเนินไปได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงประกันสังคมเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อคุณนะคะหากคุณกำลังรวบรวมผลประโยชน์โคล่า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะจะนำไปใช้การกับการชำระเงินรายเดือนของคุณแต่คุณอาจไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับขีดจำกัดการทดสอบรายได้นะคะหากคุณไม่ได้ทำงานหรือบรรลุ Full Retirement Age แล้วนะคะในทำนองเดียวกันนะคะอาจเป็นไปได้ว่า คุณทำงานและมีรายได้ แปดหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีในกรณีดังกล่าวการเปลี่ยนแปลงข้างต้นจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณนะคะ ถึงกระนั้นก็ตามนะคะเป็นความคิดที่ดีที่จะรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงประกันสังคมเนื่องจากคุณไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะว่าเมื่อใดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณในทางใดทางหนึ่งนะคะดังนั้นไม่เพียงแต่คุณควรเก็บการเปลี่ยนแปลง ทั้งสามข้อนี้นะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ ไว้ในเรดาร์ของคุณนะคะแต่ยังตรวจสอบประกันสังคมในช่วงเวลาเดียวกันของปีหน้าเพื่อจะดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็คือเก็บสะสมความรู้ไปเรื่อยๆนะคะคือแต่ละปีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็เราก็มาอัปเดตข่าว ในการเปลี่ยนแปลงต่างๆไปเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ก็เขาบอกมีอยู่สามอย่างที่วันพูดไปนะคะอ่าสามการเปลี่ยนแปลงของประกันสังคมนะคะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะยัง ก็มีผลประโยชน์ที่จะได้รับนะคะก็เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ขีดจำกัดการทดสอบรายได้กำลังจะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ แต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่อ่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ปีหน้าจะเพิ่มเป็น สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ ห้าหมื่น เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับ คนที่เข้าถึง Full Retirement Age นะคะแล้วก็อันที่สาม ขีดจำกัดค่าจ้างสำหรับภาษีประกันสังคมกำลังเพิ่มขึ้นนะคะก็คือเพดานค่าจ้างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะปีหน้าก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นการ <coughs> สรุปคร่าวๆนะคะที่เขาเอามาพูดใน อ่า Yahoo นะคะวันก็ไปอ่านอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็เป็นการ <coughs> เอามาเขาเรียกอะไรนะทุกคนคาดสรุปในปีหน้าเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะแต่แต่ละ week เนี่ยนะคะเขาก็จะมีมาสรุปอย่างนี้เขาก็จะเอา article มาเขียนนะคะสำหรับประกันสังคมในเนื้อหาของข่าวนะคะ Fox News ก็พูดคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งวันก็ไปอ่าน article เดียวกันนะคะ ก็เป็นว่าก็เกิดขึ้นในทางเชิงบวกนะทุกคนเนาะยังไงทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ที่เกษียณอายุนะคะ แล้วก็มีเงินเพิ่มขึ้นมา เพื่อนวันที่วันเล่าให้ฟังนะคะ ที่อายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ ตอนนี้ทำงานด้วยกันนะคะ เขาบอกวันวันนี้เขาว่าเขาได้รับเงิน social security นะคะ แล้ว แล้วก็มียอดเพิ่มขึ้นเหมือนได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ เขาบอกว่าเงินเพิ่มก็จริงนะคะ แต่ว่าค่าค่า Medicare ค่ายาอะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นแพงขึ้นนะคะ แล้วก็เขามาขึ้นค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่าอยู่ด้วยนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน <laughs> ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่คุณก็ค่าจ้างอะไรค่าเช่า ค่ายาค่า Medicare อะไรก็เพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคน ก็เป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในวัยเกษียณนะคะ วันเองนะคะทุกคนโอ้ต้องทำงานหนักเนาะรุ่นรุ่นเรานะทุกคนทำงานทำงานแล้วก็เก็บไว้เก็บตังไว้บ้างก็ดี <laughs> วันก็ไม่มีเก็บหรอกทุกคนเพราะว่าอะไรเราเป็นอยู่ในช่วงแบบทำงานแล้วก็ <coughs> ซื้อทรัพย์สินนะคะ อย่างซื้อบ้านมันก็ต้องจ่ายทุกเดือนนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำงานช่วยแฟนอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยววันมาอัปเดตให้ในเรื่องต่างๆ ต่อไปในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วันขอขอบคุณที่รับชมคลิปวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ แล้วก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับวันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวยังไงก็สวัสดีปีใหม่ในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมาอีกคลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคนอ่ะโหยมาช่วงท้ายเลยนะเนี่ย มาช่วงท้ายอีกแล้วเหรอลูกหืมคุปะลูกกระเพาะตะเค็มหลับไปไหมแคมหรออ๋อหล่อหล่อมากอืมอันนี้นอนด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวนี้นอนด้วยอืมไปแล้วทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ